สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมค่ะ ยอดขอสวัสดิการว่างงานสหรัฐต่ำกว่าคาด ตอกย้ำตลาดแรงงานฟื้นแข็งแกร่ง สวนทางแนวโน้มเศรษฐกิจเบอร์สองเอเชียสุดอึมครึม รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมต่ออายุภาวะฉุกเฉินเพื่อคุมโควิด จากเดิมจะสิ้นสุดเดือนนี้อาจยืดออกไปเป็น ยี่สิบ มิถุนายนค่ะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ จ่อขยายมาตรการช่วยเหลือเศรษฐกิจค่อนข้างแน่ ปิดทาง normalization แทบเป็นไปไม่ได้ที่ บี โอ เจ จะคิดเรื่องลด คิว อี ขึ้นดอกเบี้ย ตามอย่างเพื่อนแบงก์ชาติอื่นๆ ดัชนีนิกิเช้านี้บวกแรงตอบรับเยนอ่อนค่า เทียบกับแทบทุกสกุลเงินค่ะ ดอลลาร์เยนทะยานใกล้แตะ หนึ่งร้อยสิบ แม้ดอลลาร์ยังคงอ่อนค่ากว่าสกุลหลักอื่นๆ แต่ที่โดดเด่นดึงดูดสายตาจริงๆ คงหนีไม่พ้นเงินปอนด์ ปอนด์เยนพุ่งเฉียด หนึ่งร้อยห้าสิบหก เข้าใกล้ระดับสูงสุดปี สองพันสิบแปด เพราะตลาดมองแบงก์ชาติอังกฤษอาจขึ้นดอกเบี้ยเร็ว ยิวพันธบัตร rebound คล้ายรัวกองรอข้อมูลเงินเฟ้อ พี ซี อี สหรัฐเมษายนทุ่มครึ่งคืนนี้ นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อค่ะว่าตลาดคงตอบสนองตัวเลขดังกล่าวแค่ไม่กี่ชั่วโมง หรืออาจเพียงไม่กี่นาที เพราะแนวโน้มของความคาดหวังถูกสะกดไว้ด้วยท่าทีของเฟดเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืนยันไม่กลัวเงินเฟ้อตลาดหุ้นญี่ปุ่นจึงไม่ค่อยน่าสนใจอยู่ดีค่ะ นอกจากตราสารหนี้จีน เค ที China Bond ที่เน้นให้เขาเยอะๆช่วงนี้แล้ว ในส่วนของหุ้นก็ควรอาศัยจังหวะที่เผลอ คนส่วนใหญ่กลัวเงินเฟ้อไม่กล้าเล่น Growth Stocks แต่เราเห็นเป็นโอกาสดีเยี่ยมในการสะสมกองทุนอย่าง เค ที Asia Growth ซึ่งยึดสไตล์ Growth Quality อย่างเหนียวแน่นค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเก้าหก จุด บวก ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย rebound ดีกว่าคาดค่ะ บ้านเรารับแรงหนุนโอกาสด้วยวัคซีนทางเลือก เริ่มเปิดจองฉีดวัคซีนให้กลุ่มคนทั่วไปล็อตใหญ่ เชื่อส่งผลดีต่อการเปิดเมือง ส่งผลให้กลุ่มพาณิชย์ โรงแรม และห้าง โรงไฟฟ้าปรับตัวขึ้นได้ดีค่ะส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ เนื่องจากยังไม่ค่อยมีปัจจัยใหม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ เอเชียกันบ้างค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลง เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นเพื่อทำกำไรหลังจากตลาดปรับตัวขึ้นติดต่อกัน ห้า วัน ขณะที่มีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศ ที่จะได้รับผลกระทบจากการที่กรุงโตเกียวและจังหวัดอื่นๆ อาจจะขยายมาตรการฉุกเฉินในปัจจุบันออกไปอีก เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นิกิปิดที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ สาม เดือน เนื่องจากข้อมูลภาคการผลิตที่ซบเซาช่วยให้นักลงทุนคลายความกังวล เกี่ยวกับการใช้นโยบายคุมเข้มด้านการเงินของจีน นอกจากนี้ค่ะบรรยากาศการซื้อขายยังได้รับแรงหนุนจากข่าวที่ว่าเจ้าหน้าที่จีนและสหรัฐได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์ในประเด็นการค้า ซึ่งส่งสัญญาณถึงความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างสองประเทศเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพั หกร้อยแปดจุดแปดห้า จุด บวก ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ขอสวัสดิการว่างงานที่ต่ำกว่าคาดซึ่งเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อหุ้นกลุ่มที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเช่นหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมและกลุ่มธนาคารค่ะนอกจากนี้นะคะตลาดยังขานรับรายงานข่าวที่ว่าประธานาธิบดีคุณโจไบเดนจะเปิดเผยงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน หก ล้านล้านดอลลาร์ด้วยค่ะ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดหกสี่ จุด บวก ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสองร้อยจุดแปดแปด จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบหกจุดสองแปด จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะได้รับแรงหนุนจากหุ้น Airbus ของฝรั่งเศสที่พุ่งขึ้นหลังบริษัทปรับเพิ่มเป้าหมายการผลิตเครื่องบินตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวลงหลังหุ้นไบเออร์ร่วงลงรุนแรงที่สุดในรอบสามเดือนจากการตัดสินคดีฟ้องร้องในสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์กำจัดวัชพืชของบริษัทค่ะ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกจุดเจ็ดสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสิบเก้าจุดหกเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆหลังจากนักลงทุนซึมซับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่มีการเปิดเผยหลายรายการซึ่งรวมถึงยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนและจำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานด้วยค่ะ ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ห้าเมื่อคืนนี้ค่ะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบหกดอลลาร์แปดสิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรลหลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งซึ่งทำให้นักลงทุนมีมุมมองเป็นบวกต่อแนวโน้มความต้องการใช้พลังงานขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาการประชุมของกลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส ในวันที่หนึ่งมิถุนายนโดยที่ประชุมจะประเมินแนวโน้มการส่งออกน้ำมันของอิหร่านค่ะ ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะบวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หกสิบเก้าดอลลาร์สี่สิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงหลุดจากแนว หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์เมื่อคืนนี้ค่ะโดยได้รับแรงกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ดีดตัวขึ้นเหนือระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ และจากการที่นักลงทุนเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยหลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งค่ะสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สำหรับเดือนสิงหาคมลงไป ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปดดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่ก็ทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะและในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินาลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ